ทุกคนอยากกินนะคะ สั่งใน Shopee มีจริงๆไม่ต้องไปตามหาด้วย แต่ไม่ต้องเสียดายค่าส่งนะคะ เพราะว่าพัสดุไม่สามารถเกลี้ยงข้ามจังหวัดได้
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แล้วนี่ใครอ่ะ เอ๊ะ แล้วเราคือใครอ่ะ
เราถอดหน้ากากไหม
เออจะได้รู้ว่าใคร
จะได้รู้ว่าใคร
อันนี้อุงอิง
อันนี้แม่ม
เออ ทำไมเราต้องใส่หน้ากากวันนี้เรามารีวิวอะไร
วันนี้เรามารีวิวลูกกระตาที่มันดูน่ากลัว
ลูกกระตานี้เหรอหรือ
มา
ฮะ
no
เอาแล้วลูกกระตาไหน
ลูกกระตานี้
แล้วลูกกระตาอันนี้
ที่มันสามารถกินได้
อืม
จริงๆแล้วแม่ก็เห็นใน Shopee มีขายนะ จะมี เยลลี่ลูกกระตากับเยลลี่ลูกโลก เราเคยสั่งเยลลี่ลูกโลกมากิน
ใช่
แต่วันนี้เราจะมากินลูกกระตากันเนี่ย
ลูกกระตา อ่ะลองกิน เออ
อันนี้เดี๋ยวนี้ค่ะเขาจะมีแพ็กเกจด้วย อันนี้เป็นลูกตาแล้วก็เป็นหมี นี่ลูกหมี อันนั้นน่าจะเป็นไดโนเสาร์ไหม
ใช่ไดโนเสาร์จริงๆมันมีขายอันนึงแบบนี้ด้วยนะ
เป็นลูกกลมๆ
ใช่มีแบบหนึ่งอันอย่างนี้ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแพ็คสองข้าง
อันนี้แม่ซื้อมาที่ Family Mart
อืม
เขาขายเป็นแพ็ค แต่ว่าราคามันถูกอ่ะ
เท่าไหร่
ลูกละ20คือแพ็คเนี้ย40 บาท ซึ่งปกติอ่ะที่แม่เคยซื้อเยลลี่ลูกโลกอ่ะมันลูกละประมาณ50-60ประมาณเนี้ยนะ
อืม มันไม่ใช่ราคานี้ เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่คิดนะว่ามันจะถูกขนาดเนี้ย
ใช่ ทีเนี้ยพอเราไปซื้อใช่ไหมแล้วเรายังไม่ได้รีวิวแล้วเราอยากได้อีก
อืม
เราไปซื้ออีก
เราไปซื้ออีก
แต่ไม่มีแล้วหมด
ไม่มีแล้วหมด
มาเรามาแกะ
เรามาแกะชิม
ชิม จริงๆแม่ไม่เคยกินนะ เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อมาเป็นเยลลี่ลูกโลก ให้มิงกินอย่างเดียว
ตอนนั้นเราก็ทำรีวิวนี่
แต่เราไม่ได้ลง
อ่ะเอาเหรอ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นอะแม่ลืมเสียบไมค์กับกล้อง
เออ
ไม่คือเสียบแล้วแต่ว่าไมค์เสียบไม่สุดอะมันเลยไม่มีเสียง
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้มันเหมือนมันจะเป็นชื่อแบรนด์เขาแน่เลย
น่าจะใช่ค่ะ
เดา
คนละลูกเราจะกินคนละลูกตา อันนี้นาง12วะเนี่ย เคยดูไหมนาง12ที่เขาควักลูกตา
เดี๋ยวพูดน้ำน่ากลัว
เคยดูปะมันเป็นละครโบราณอะ
เหรอ
ที่จะมีประมาณ8 โมงเช้าอะช่อง7
ช่องสิ
ใช่นาง12
เคยดูแต่แก้วหน้าม้า แกะไงแกะให้หน่อย
หอมมากเลย แกะดีๆดิแกะเลยเพราะว่ามือเลอะแล้ว
อะไร
นี่ค่ะมันก็ จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะทำให้มันดูแปลกๆอ่ะ เหมือนมีจุดขายอ่ะ แต่ว่า หอมมาก อุ้งอิง กินวันนี้ลูกกินวันนี้
ลุงให้ดูหน้าตามันนะเป็นแบบนี้
บางทีมันก็ยากเกินเอากระดาษทิชชู่หน่อย
มันยากเกินไปใช่ไหม
ใช่มันยากเกินไปสำหรับเราเรากินแล้วนะ
ทำไมไม่รอล่ะ
กรอบ
เขาไม่รอเลย นี่เป็นแบบนี้อันนี้เป็นไส้ข้างในใช่ไหมมันทะลักออกมา
มันหอม
อืม อืมอืม
อุ้งอิงกินลูกกระตาทุกคน
อ๋อแม่แอบไม่ได้กินนะ
ไหนอ่ะ
ในปากไง อ๋อกัดปากตัวเอง
มันมีรสเปรี้ยวอมหวาน ก็เหมือนเยลลี่ใน
ไง
เซเว่นอ่ะ แต่อันนี้มันดีไซน์มันเก๋ทำให้เด็กๆอ่ะ
อยากกิน
อยากกิน แต่ที่เด็ดๆเลยอ่ะ หอม
เปรี้ยวด้วย
เปรี้ยว เปรี้ยวตูดกระดกนี่ลุกไม่ได้นะลุกตูดกระดกเลย
เหรอโอ้ รสชาติมันคล้ายๆลูกกระตา
เอ้าเคยกินอีก
เคย
ลูกตาอะไรอ่ะ
เอ้าอ๋อลูกโลก <laughs>
ทุกคนเวลาดูอิงอ่ะทุกคนต้องตั้งสตินะคะเพราะว่าอิงอ่ะเป็นคนที่ พูดงงๆเหมือนแม่นี่แหละ
ไม่แตกต่างอะไรกันเลย
ไม่แตกต่างเลย
จะหมดแล้วนะ
คิดหน่อย
เปรี้ยวมันอร่อยแต่ให้มันเปรี้ยวถ้าใครชอบกินเปรี้ยวอ่ะชอบ
จริงๆเขาคงจะกินทีละนิด แล้วมันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆอะค่ะแต่ของเราอะมัน กดไปทั้งลูกเลย
คำเดียว
รสชาติดี กินเพลิน
อร่อยดีนะ
ๆอร่อยนะซื้อได้ที่ Family Mart ลูกละ20
เพื่อนหนูซื้อที่เซเว่นก็มี
แม่พยายามหาหลายที่เลยไม่มี
มันไม่มีจริงๆนะหายากมาก
แต่ถ้าทุกคนอยากกินนะคะสั่งใน Shopee มีจริงๆไม่ต้องไปตามหาด้วย แต่ไม่ต้องเสียดายค่าส่งนะคะเพราะว่าพัสดุไม่สามารถเกลี้ยงข้ามจังหวัดได้ ต้องเสียค่ะค่าส่งแล้วเราก็จะได้กินโดยที่เราแบบไม่ต้องออกไปหาซื้ออ่ะเพราะว่าไม่งั้นเราต้องสตาร์ทรถแล้วเราก็จะต้องไปหาที่จอดรถ
เสียน้ำมันด้วย
ถูกไปอ่ะอ๋อไม่มีค่ะอ๋อไม่มีไม่เป็นไรค่ะ Shopee ดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องออกไปไหนเสียค่าส่งอย่างเดียว
อยู่บ้านก็ช้อปปิ้งได้เพราะว่าเนี่ยแม่เนี่ย
ก็เป็นเหมือนกัน
ของส่วนใหญ่ที่แม่รีวิวอ่ะแม่นั่งดูในโทรศัพท์แล้วแม่ก็อุ๊ยอันนี้น่ารัก
แล้วก็เลยแบบเอามา
ใช่เอามารีวิวอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะคะว่า แม่จะมีอะไรจาก Shopee มารีวิวบ้างเพราะแม่ไม่ได้ไปไหน
เยอะเยอะทุกคนเยอะ
แม่เหรอเยอะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าแม่สั่งมาเยอะ
อ๋อ ไปดีกว่า
ไปดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะคะแม่แอมกังก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะกับเยลลี่ลูกตา สำหรับคลิป
ตั้งแต่ทำคลิปมา อันนี้ไร้สาระสุดละ
ใช่
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ้งอิงขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยดิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้ว
อ๋อเหรอ
มารยาทดีขึ้นมาจะแหละ
เฮ้ วิงก็มีนะ
ค่ะ เดี๋ยว เอาใหม่
สวัสดีค่ะ อ้าว ใครเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ